สวัสดีครับ เช้าวันอาทิตย์ที่ สิบ ตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับขณะนี้เวลาประมาณ แปดนาฬิกายี่สิบนาทีนะครับผม ดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับผมแวะมาดูนะครับน้องหอยเชอรี่นะครับหลังจากที่ปล่อยลงบ่อปูนซีเมนต์ไปแล้วนะครับผมได้ วันนี้เป็นวันที่ห้านะครับผมมาดูกันว่าน้องเชอรี่นั้นเป็นยังไงบ้างครับ ซึ่งจะเห็นว่านะครับก่อนหน้านี้นะครับ ในส่วนของ อ่า พืชน้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นแหนแดงแหนเป็ดนะครับผมแล้วก็จอกกุหลาบนะครับที่ผมใส่ไว้ในบ่อนี่จะจะค่อนข้างเต็มเลยนะครับหนาแน่นเลยนะครับซึ่ง ตอนนี้ผ่านไปวันที่ห้านะครับก็จะเห็นว่าร่อยหรอแล้วนะครับผม จะเหลือเฉพาะในส่วนของจอกกุหลาบนะครับ นี่นะครับ บ่อนี้เป็นบ่อ หอยเชอรี่วัยรุ่นนะครับพันธุ์สีทองนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวจะพาทุกท่านดูน้องหอยเชอรี่นะครับนี่ นี่นะครับ เช้าวันนี้พบว่าน้องหอยเชอรี่นะครับ ตายแล้วหนึ่งตัวนะครับนี่ตัวนี้ตายเลยนะครับนี่ หอย ตายแล้วหนึ่งตัวนะครับผม หลังจากปล่อยมาห้าวันนะครับผมพบว่า ตายไปแล้วหนึ่งตัวนะครับ ที่เห็นในบ่อนะครับผม ไม่รู้ว่าจะมีตายอีกหรือเปล่านะครับผม ต้องไล่หาดูนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า น้องตายเกิดจากอะไรนะครับผม มีข้างล่างนี่อีกหนึ่งตัว นี่นะครับตายแล้วครับสองตัวครับ โอ้ โอ้เช้าวันนี้พบว่าน้องหอยเชอรี่ตายแล้วสองตัวครับพี่น้องครับ อืม ต้องไล่ดูทั่วบ่อนะครับว่าจะมีตายเพิ่มไหมครับ วันนี้ก็ โอ้ ตัวนี้ก็ตายครับทุกท่านครับ ตายแล้วสามตัวครับโอ้ยช่วงนี้เป็นวัยรุ่นเลย ผมเตรียมไว้เป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับผมปรากฏว่าตายแล้วสามตัวนะครับบ่อนี้ โอ้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าน้องเกิดจากอะไรนะครับทำไมตายเยอะขนาดนี้นะครับ สามตัวแล้วครับเช้าวันนี้ ไม่แน่ใจว่าตายมาแล้วกี่วันนะครับเพราะว่าตอนนั้นมันมีจอกแหนบังอยู่นะครับจะมองไม่เห็นนะครับซึ่งวันนี้มันบางแล้วก็เลยทำให้มองเห็นนะครับ นี่เป็นวัยรุ่นนะครับเท่าที่เห็นดูก็คือมีสามตัวนะครับที่ตาย นะครับเดี๋ยวเรามาดู ไซส์เล็กลงมาบ้างนะครับนี่ จะมีตายหรือเปล่านะครับ ก็เห็นไล่เกาะตามขอบบ่อนะครับ มีอยู่ข้างล่างหนึ่งตัวตายหรือเปล่าตัวนี้ โอ้โหปรากฏว่าตายหนึ่งตัวครับทุกท่านครับ นี่นะครับ บ่อพันธุ์ขนาดกลางนี่ตายแล้วหนึ่งตัวนะครับผม ที่เห็นนะครับ ที่ยังไม่เห็นนะครับผม ไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไรนะครับ โอ้นี่ครับทุกท่านครับ ตัวที่สองครับ โอ้ ตายแล้วครับสองตัว ตัวนี้ว่าไม่น่าจะตายหรือเปล่านะดูก่อนนะครับ ตัวนี้ก็ตายแล้วครับ โอ้บ่อนี้ก็สองตัวนะครับทุกท่านบ่อ ขนาดกลางนะครับที่ผมมองเห็นนะครับเป็นไซส์ขนาดกลาง ไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไร ใครรู้ก็ให้คำแนะนำได้นะครับผมว่าเกิดจากอะไรอาจจะเกิดจากน้ำ บ่อใหม่หรืออะไรต่างๆนะครับ สามตัวแล้วนะครับบ่อนี้ โอ้ นี่ครับข้างล่างอีกสองตัวครับทุกท่านครับนี่ อันนี้ไม่แน่ใจว่าตายหรือยังครับ ต้องปล่อยไว้นี่ดูก่อนครับอันนี้อันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าตายหรือยัง เดี๋ยวเราต้องปล่อยไว้นั่นดูก่อนครับ แต่ที่แน่ๆคือตายไปแล้ว นะครับ สามตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูบ่อไซส์เล็กบ้างนะครับว่ามีตายหรือเปล่านะครับซึ่งตอนนี้ผมปล่อยไว้สามบ่อนะครับ เป็นบ่อในไซส์เล็กนะครับ ต้อง ดูตามจอกตามเหนือนะครับผม แต่ก็ถ้ามันเยอะอยู่ก็มองไม่เห็นนะครับ เท่าที่ดูอยู่ตอนนี้ก็ยังไม่ ไม่เห็นน้องตายนะครับผม โอ้วันนี้เช้าวันที่ห้านะครับผมของการปล่อยน้องหอยเชอรี่นะครับผมพันธุ์สีทองทั้งสามบ่อของผมนะครับไม่ว่าจะเป็นบ่อบ่อนี้บ่อแรกนะครับเป็นบ่อขนาดเล็กสุดเลยนะครับยังไม่เจอว่ามีตายนะครับส่วนบ่อขนาดกลางบ่อนี้นะครับ เท่าที่หาเจอนะครับมีแล้วสามตัวนี่นะครับผมตายแล้วนะครับผม ส่วนบ่อขนาดใหญ่ก็ ตายแล้วเหมือนกันครับสามตัวนี้นะครับผม นี่เลยนะครับ โอ้ยขนาดใหญ่เลยไม่น่าตายเลยครับนี่ ตั้งใจไว้ทำ พ่อแม่พันธุ์นะครับโอ้โห ตายแล้วสามตัวนะครับผมใครเป็นบ้างครับ เคยเจอเหตุการณ์นี้ไหมครับผมก็ปล่อยอย่างนี้ครับ ตายแล้วสามตัวนะครับบ่อน้ำก็ยังผมว่ายังสะอาดอยู่นะครับน้ำอะครับ แต่ไม่รู้ว่าน้องเขาตื่นตกใจอะไรหรือเปล่าหรือว่า มันก็มีช่วงฝนตกมาบ้างนะครับแต่ผมก็มุงด้วยสแลนนะครับผม อาจจะช่วยยับยั้งฝนได้ในระดับหนึ่งนะครับผม ผมต้องเลี้ยงต่อไปนะครับผมจะดูด้วยว่า เขาเกิดจากอะไรทำไมถึงตายนะครับผม ถ้าใครรู้หรือว่าใครมีคำแนะนำก็สามารถให้คำแนะนำดาวดินด้วยนะครับผม ท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับช่อง Youtube ดาวดินถิ่นเมืองเลยด้วยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับคุณจะไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับจากช่องของดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับผม ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจกันเรื่อยมานะครับผม สำหรับวันนี้ดาวดินถิ่นเมืองเลยต้องขอขอบคุณและสวัสดีครับ